ดีจ้า มื้อนี้ยายปีเฮ็ดเมนูซาวขนมจีนน้ำปลาร้าเด้อจ้าเด้อ ยายปีจับขนมจีนลงก่อนจ้า ทุกคน ขนมจีนบ่ได้ดึงออกไว้เนาะจ้าเนาะ ติดเข่งดีปานตาหน่าย อ่ะ ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิกินบ่เบิด ติดไม้ติดมือเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้จับไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งทั้งติดไม้ติดมือนี่ล่ะจ้า น้ำก็บ่ได้เตรียมมาล้างมือเด้อพี่น้องเอ้ย เอา ขอ จับขนมจีนแล้วๆ กะยายปีก็สิเอาพริกป่นลงก่อนเด้อจ้าเนาะ พริกป่นก็บ่ได้คั่วเองดอกจ้า พริกป่นตลาดเด้อจ้าเด้อ คือยายปีเตรียมน้ำปลาลงปลาร้าไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ผักกันจองลวกจ้ะ ผักกันจองลวก ยายปีสิใส่ให้พร้อมกันเลยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ายายปีต้มน้ำปลาร้า ต้มขนม ต้มน้ำปลาร้า แล้วก็ต้มลูกชิ้นใส่น้ำปลาร้าแล้วเรียบร้อย น้ำปลาร้ายายปีก็สิมีปรุงรสไปนำแน่แล้วจ้ะ อ่ะ ตักเอาลูกชิ้นขึ้นมาก่อน ลูกชิ้นปลาอย่างดีเด้อจ้ะเด้อ ยายปีสิกินลูกชิ้นปลา ตัวหนังสือสีเหลืองเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ น้ำปลาร้ายายปี ยายปีกะปรุงแล้วเรียบร้อย ยายปีสิต้มปลาร้าเป็นโตเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ไปกรองเทื่อหนึ่งก่อน ไปกรองมาแล้วกะจั่งค่อยมาต้มใส่กระชาย จั่งค่อยมาต้มใส่อันลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ กระชาย ยายปี อ่ะ จัดไป ยายปีก็สิคนโคเล่งโคเล่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนโคเล่งก่อน อันนี้คือสูตรขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่ก็คือ ทุกคนเห็นชัดบ่ ก็คือวิธีการกินง่ายๆ ที่ว่าเฮาฟ้าวเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่มีหยังกิน บัดทีนี้กลับมาบ้านก็ โอ้ย มีอีหยังก็จับมาใส่กินไปเนาะ อันใดก็ได้ก็จัดไปเนาะ ยายปีขอเติมผงนัวไปแหน่จักหน้อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ายายปีเติมใส่ในน้ำปลาร้าแล้วก็บ่อยากใส่หลาย เฮามาปรุงใหม่อีกเทื่อนึง น้ำปลาร้าพอแล้ว ก็เอาน้ำปลาลง ก็บ่มีอีหยังหลายดอกจ้า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า กินแบบง่ายๆ อ่ะ กินแบบง่ายๆ เนาะ ง่ายๆ หอมๆ ของเฮา อ่ะ ทุกคน ไผมีเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำยาเนาะ แต่ยายปีก็คือน้ำยาก็เฮ็ดอยู่จ้า ยามอยากกินแบบง่ายๆ สไตล์ง่ายๆ แบบบ่มีเนื้อปลาเนาะ แบบบ่มีเนื้อปลา ซาวน้ำปลาร้า เขาก็สิเอิ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะ อ่ะ นี่ยอดแมงลักยายปีปลูกมาหน้าบ้านจ้า เอาใส่ก่อน บัดนี้ก็สิได้เวลากินเนาะทุกคน เพื่อนๆ ไผอยากกินนำยายปีก็มาเด้อ บัดนี้แซ่บเด้ นี่ อันกระถินน้อยยายปีปลูกไว้หน้าบ้านนี่ล่ะจ้า ผักกระเฉดบ้านเฮาน่ะเอิ้นเนาะ ผักกระเฉดบ้านเฮา สะระแหน่จ้าทุกคน อ่ะ บัดนี้ยายปีขยับเก้าอี้กินก่อน เอาได้หงายกล้องขึ้นจักหน่อยก่อนนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ยายปี อ่ะ มา บัดนี้จัดสถานที่กินก่อน มันกะละมังใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ กำลังหิวตอนเช้า อันเช้ายายปีบ่เป็นสิเที่ยงแล้วบ่จ้ะ บ่ได้เบิ่งนาฬิกาเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องป้องปาย เฮ็ดแล้วอยู่นี่กินอยู่นี่ล่ะจ้า แซ่บๆ วิธีง่ายๆ ยามเฮาบ่มีเนื้อปลาเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าเฮาอยากเปลี่ยนการกินที่ว่าเฮาใส่เนื้อปลาก็มาเป็นขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่อะจ้ะ ผักกันจองลวกเข้ากันดีเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ผักอีตู่เฮาปลูกเองก็หอมคัก คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แล้วจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายปีแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ รีโมทบ่ได้เอามา